ค่ะตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของน้ำตกสาริกานะเพื่อนๆพอมาถึงจุดนี้ลมเย็นสบายมากๆไอ้น้ำตกมันก็มาโดนเจี๊ยบเลยค่ะเย็นมากๆเลยค่ะสูงสุดไปถึงนู่นเลยนะคะเพื่อนๆสูงมากๆและเสียงน้ำตกค่อนข้างจะดังนะคะดังมากๆเลยค่ะโอ้ยฟินฟินฟินเย็นสดชื่น ทำไมเย็นอย่างนี้บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆ ใครที่มาน้ำตกสาริกานะคะขึ้นมาให้ถึงข้างบนนะคะมากันเลยค่ะตอนนี้น้ำกำลังเยอะนะคะเดือนมิถุนายนนะคะที่เจี๊ยบมานี่กลางเดือนมิถุนาค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกสาริกานะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในค่ะแต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนนะคะเพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ผู้ใหญ่สามท่านเด็กหนึ่งค่ะ อ๋อร้อยสี่สิบ ค่ะ ร้อยสี่สิบบาทนี่นะคะได้มาแล้วไปเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ นี่ของเด็ก น้ำตกสาริกานะคะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นโอ้ยน้ำตกสวยมาก เออดูดิ
เล่นได้ไหม
วิวสวยโคตรดูดิ
เล่นได้ไหม
สวยอ่ะ สูงมากๆเลยนะคะ
เล่นได้ไหมอ่ะ
เล่นได้ครับ ดูดิเตอร์เห็นไหมนะมองน้ำตกเห็นไหมลูกนู่นดูนู่นสูงสูงนู่น สวยมากอ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
วันนี้เรา วันนี้เราไปตรงนู้น
น้ำตกสวย ค่ะเพื่อนๆที่นี่สามารถเล่นน้ำได้นะคะมีห้องน้ำไว้บริการให้เราได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ มีบูธกาแฟด้วยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ อุ้ยน้ำตกสวยอ่ะ มาทุกครั้งจะไม่เจอน้ำตกแบบนี้นะ เพราะว่าเรามาฤดูที่มันไม่ใช่หน้าฝน มาตอนนี้เห็นน้ำตกแบบโอ้ยขาวโพลนเลย อันนี้ของผู้ชาย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของผู้หญิง ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงค่ะ มีห้องอาบน้ำแยกกับห้องน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาไหว้เจ้าพ่อประหลัดจ่างกับเจ้าแม่สาริกานะคะ เดี๋ยวเรามากราบไหว้ก่อนเนาะ เพราะเรามาเที่ยวสถานที่อย่างนี้ ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ ลูกมาทำคลิปเพื่อจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ไปเข้าไปไหว้เลยลูก ไหว้ตรงนี้ก็ได้ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ที่มาก็มามาไหว้ได้นะคะ แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศน้ำตกใกล้ๆให้ดูเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูน้ำตกกันนะคะ ว่าน้ำตกจะมีกี่ชั้น ที่นี่นะคะ อุทยานห้ามนำอาหารขึ้นไปรับประทานด้านบนนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำที่จุดรับประทานอาหารไว้ในโซนนี้ค่ะ บริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ห้ามนำขึ้นไปข้างบนโดยเด็ดขาดค่ะ น้ำตกสาริกา ไปดูน้ำตกกันเลย เห็นแต่ป้ายคอปเตอร์มาแม่ถือให้
มัน หนัก
ทำไมอ่ะ
จริงๆมันเป็นป้ายไอติมแต่เขาเอามาติด
เหรอ
ก็นี่ไงเราก็จะไปดูอีกรอบนึง แม่ลองดู
เริ่มเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ
นี่ไง
นี่ไงน้ำตกนี่ไง
ไปบนนั้นใช่ไหม ขึ้นได้ไหม
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางสายน้ำตกเสียงน้ำตกแบบเย็นสบายเลยค่ะ นี่ไง
โอ้น้ำมันมาก
โอ้ยเย็นสบายเลยค่ะ ไปอย่าขึ้นไปดูข้างบน
ระวังนะอย่าเหยียบนะ
เต้ยจะเล่นตรงไหน เล่นตรงไหน
เล่นนี่ก็ได้
ฮะ
เล่นนี่ไม่ดีอ่ะ
ฮะ
เล่นนี่ไม่ดีอ่ะ
ทำไม
นี่ด้านบนนี่มันแบบ
นั่นไง
บอกมากเลย
ตรงนั้นลึก ตรงนั้นลึกมาก ต้องใส่ชูชีพ
แล้วนู่นอ่ะ
ค่ะเรากำลังจะขึ้นไปชั้นสามนะคะ ทางอุทยานก็จะมีสี ของ ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ซักผ้า
สีเขียวเล่นน้ำได้ปกติสีเหลืองเล่นน้ำด้วยความระมัดระวังสีแดง ห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาด ตรงนี้โซนสีอะไรดูสิ ชั้นสามนี่น้ำค่อนข้างลึกนะคะเพื่อนๆ
ต้องใส่ชูชีพ
เจ้าหน้าที่มีชูชีพไว้ให้เราด้วยค่ะตรงนี้เป็นโซนสีแดงค่ะห้ามเล่นน้ำ โซนสีแดงห้ามเล่นน้ำนะคะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงโซนสีแดงเห็นไหม ห้ามเล่นค่ะอันตราย เขานั่งเฉยๆลูกเขาไม่ได้กระโดด น้ำตกด้านบนสวยมาก
ไปขึ้นไปด้านบนกัน
อยากได้ภาพนิ่งอ่ะ
ขึ้นไปด้านบน
จะขึ้นถึงไหมล่ะ แม่เหมือนจะขึ้นไม่ถึง
แต่ต้องขึ้นถึงนะ ปีนอันนั้นไปแล้วก็ไปถ่ายมันอะ
ตรงนี้ต้องเฝ้าระวังนะคะอันตรายห้ามเล่นน้ำชั้นสาม ดูนะน้ำตกสูงมาจากข้างบนนะคะ สูงมากๆสวยอ่ะข้างบนสวยมากเลยครับเตอร์ดูสิ สวยไหม ไปอย่าแม่ฝากไว้ชั้นนี้ได้ไหมจะได้ไม่ต้องเอาไป ค่ะ หลังจากชั้นนี้ก็สามารถเดินชมได้อย่างเดียวนะคะเล่นน้ำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะคะอันตรายมาก ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบน ไปชมน้ำตกสวยๆกันค่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะเพื่อนๆขึ้นที่สูงแล้วหายใจไม่ค่อยออกค่ะว้าวน้ำตกสวยมาก เออสวยมากๆเพื่อนมีแรงแล้วค่ะเห็นน้ำตกสดชื่น ค่ะ ตรงนี้หลังจากเชือกแดงผู้ที่เชือกที่ผูกผ้าแดงไว้นะคะ อุ้ยสวยมาก สวยอะไรอย่างนี้มาหลายรอบไม่เคยเจอเลย ช่วงนี้อยู่ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆมิถุนา กลางกลางเดือนค่ะ
ทางแปด
จะมาเจอสภาพนี้นะคะน้ำตกที่ ไหลลงมาจากที่สูงสูงมากๆค่ะ น้ำตกสาริกา สวยอ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยสิ น้ำตกสวยมากๆจุดนี้ให้ขึ้นมาชมวิวน้ำตกนะคะ
เครื่องกำลังวางไข่เห็นไหม
มีน้ำตกที่สวยที่สุดคือจุดสูงสุดของที่นี่นะคะคือด้านบนค่ะน้ำตกสวยมากๆเลยค่ะ ด้านบนเราไม่เคยมาเจอเลยนะคะฤดูกาลนี้ ฤดูนี้ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนนะคะกลางๆเดือนมิถุนา ตรงนี้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะคะไม่สามารถเล่นน้ำได้นะคะเจ้าหน้าที่จะทำเชือกกั้นเอาไว้เป็นเขตสีแดงห้ามเล่นน้ำค่ะ ก็คือเป็นเขตอันตรายนะคะน้ำน้ ค่อนข้างแรงค่ะ
มือลูบได้ไหมอ่ะ
แต่บริเวณนี้ยังเล่นได้อยู่นะคะแต่ฝั่งนู้นเล่นไม่ได้ น้ำตกเย็นมากๆคอปเตอร์เล่นตรงนี้ก็ได้นี่ลูกเล่นตรงนี้ได้ลงไปเลย เนี่ยนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ได้เนี่ยเอาขาหย่อนไปตรงเนี้ย เอออ่ะ เนี่ยนั่งตรงนี้แหละนั่งลงไป
น้ำเย็นอ่ะ
อ่านั่งลงไปเลย
เราไม่อยากเปียกอ่ะ
เล่นได้
ฮะ
ฮะ
ใส่ชุดนี้เล่นจริงเหรอหนึ่ง
กับพื้นเนี่ยเอาขาหย่อนไปทางนู้นเออนั่งตรงหินเนี่ยเอาขาหย่อนไป เออนั่นแหละนั่งแบบนั้นแหละเออแค่นั้นแหละเออ เย็นป่ะ โอ้ยน้ำเย็นมากๆน้ำเย็นเลย
อืมหนาว แม่เปียกได้ไหม
แม่ไม่เปียก
อู้ อู้น้ำเลย เปียกหมดแล้ว
เย็นไหมบอกเพื่อนๆดิ
เย็นมาก
เย็นมาก โอ้ยสดชื่นอ่ะ สวยอ่ะ เฮ้ย บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆมานั่งฟังเสียงน้ำตก ได้ยินเสียงเจี๊ยบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน้ำตกเสียงดังมากๆนี่พยายามพูดแข่งกับน้ำตกนะคะ
ไม่ตรงนี้มันไม่ดำหรอกนะน้ำอ่ะ เนี่ย
ไม่ดำไม่ดำ
ไม่มันไม่ลึกอ่ะ
แน่ๆไม่ลึกหรอกนั่ง
ฮะ
ไหนตรงเนี้ยกลัวมันเป็นหลุมไม่ลองดิ
แป๊บนึง
ลองลงไปตรงนี้ถ้ามันเป็นหลุมก็นั่งไม่ได้ลอง เอาขาหย่อนไปก่อนลูกเอาขาหย่อนไปดู ลึกลึกไหม ก็นั่งตรงนี้แหละ เอ้ยเพื่อมันลึก ลงมาทาง
ถ่ายให้หน่อย ได้ไหม
ไปเร็ว
ได้ไหม ได้ปะ
สามสี่ เตอร์หันมา เท
ได้ไหมนะ
เจ๊แล้วลูกเจ๊มันจะไปเล่นไหน
ทำไมมันดำๆวะ
ไม่ มันเป็นมันย้อนแสง มันต้องรอให้แดดร่มก่อน ตอนแรกที่เจ๊นั่งอ่ะ แดดร่มมันสวยมาก
อ่ะ เปียมาเร็วๆค่ะตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของน้ำตกสาริกานะเพื่อนๆพอมาถึงจุดนี้ลมเย็นสบายมากๆไอ้น้ำตกมันก็มาโดนเจี๊ยบเลยค่ะเย็นมากๆเลยค่ะสูงสุดไปถึงนู่นเลยนะคะเพื่อนๆสูงมากๆและเสียงน้ำตกค่อนข้างจะดังนะคะดังมากๆเลยค่ะโอ้ยฟินฟินฟินเย็นสดชื่น ทำไมเย็นอย่างนี้บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆใครที่มาน้ำตกสาริกานะคะขึ้นมาให้ถึงข้างบนนะคะมากันเลยค่ะตอนนี้น้ำกำลังเยอะนะคะเดือนมิถุนายนนะคะที่เจี๊ยบมานี่กลางเดือนมิถุนาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะคะ ลงไปดูบรรยากาศด้านล่างเนาะ เราก็ได้ถ่ายมาให้ดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคอปเตอร์จะเล่นน้ำแล้วค่ะ เจ๊ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ค่ะถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะไปทุกที่ที่มีทางค่ะ